สวัสดีครับ ผมแรมครับ 3 สิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปัน EP ที่ 12 จากหนังสือ What I Wish I Knew When I Was 20 น่าจะรู้อย่างนี้ตั้งแต่ตอนอายุ 20 จากผู้เขียน Tina Seelig คนนี้เขาเป็นอาจารย์มหาลัยสแตนฟอร์ดครับ ก็แน่นอนครับว่ามาจากสแตนฟอร์ดเขียนโดยตรงเลยก็ เล่มนี้น่าสนใจแน่นอนครับ 1. เป็นคนที่ ฝึกให้ตัวเองเป็นคนรู้กว้างและรู้ลึกถึงเรื่องครับ ก็เป็นคนรูปแบบตัวทีแหละครับ ก็คือรู้กว้างและรู้ลึกในหนึ่งเรื่อง เพื่อที่จะให้ตัวเราสามารถที่จะ สามารถนำเอาความรู้ที่เป็นความรู้กว้าง แล้วก็ความรู้ที่เป็นที่เรารู้ลึกมาประกอบรวมกัน เพื่อจะให้เรา เติบโตในสาขาวิชาที่เราเรียนอยู่หรือว่าศึกษาอยู่นะครับ 2. เวลาอยู่แกน x ความสำเร็จอยู่แกน y แน่นอนครับว่าเวลาที่เราอยากจะได้อะไรก็ตาม ในโลกเนี่ยครับ เราต้องเอาเวลาเข้าไปแลก ความพยายามที่เราใช้มาในแต่ละวินาทีทุกๆนาทีหรือทุกๆชั่วโมงที่เรา เสียสละเวลาไปครับ อย่างเช่นตอนนี้ที่ผม ลองหัดพูดลองหัดคุยแล้วก็ ลองสรุปใจความจากหนังสือที่ผมได้อ่านมา 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ มาสรุปให้ทุกคนได้ฟัง3สิ่งนี้นะครับ ก็เป็นการใช้เวลาเพื่อจะให้แกน y ของผมเนี่ยนะ สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ 3. ใครบางคนเสียสละเวลามาให้เรา นั่นหมายความว่าเขาต้องสละบางสิ่งออกไป แน่นอนครับว่าเวลาที่ เราไปขอความช่วยเหลือจากใครครับ หรือว่าขอคำแนะนำ อยากจะคุยด้วยหรือว่าอะไรก็ตามแต่ครับ คราวนี้ถ้า ในสิ่งที่เราไปขอเวลาจากเขาครับ มันเป็นสิ่งที่เราสามารถตัดสินใจได้เอง เราสามารถเรียนรู้ได้ตัวเอง แล้วก็เราสามารถที่จะตกผลึกได้ด้วยตนเองครับ แต่เราไปขอเวลาจากเขามาครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานเพื่อนหรือว่าเป็นผู้จัดการ หรือว่าเป็นใครสักคนหนึ่งครับ ที่เราคิดว่าเขามีความรู้ครับ แต่คราวนี้เรา ไปใช้เวลาของคนอื่นนะครับ โดยที่เขาต้องเสียสละเวลาเหล่านั้นออกไปโดยที่ เขาต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไป ฉะนั้นเวลาก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกๆคน แล้วก็คนที่เราไปขอความช่วยเหลือเขาด้วย ฉะนั้น เราควรถามตัวเราเองให้ดีก่อนนะครับว่า เอ๊ะ ณ ตอนเนี้ยเราควรที่จะไปขอ ความรู้จากคนอื่น หรือว่าไปขอสิ่งต่างๆจากคนอื่น โดยที่เขาต้องสละเวลาของเขามา เราคิดดีแล้วหรือยัง อะไรจำพวกนี้นะครับ สำหรับผมครับจากหนังสือ What I Wish I Knew When I Was 20 น่าจะรู้อย่างนี้ตั้งแต่อายุ 20 ของ Tina Seelig ก็ มีเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ